เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลพระกาฬ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันตพัฒน์ กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการ ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อพระกาฬ เพื่อขออนุญาตในการบริหารจัดการปัญหาลิงในจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดโดยจังหวัดลพบุรี สำหรับพิธีบวงสรวงในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะกรรมการอำนวยการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรี คณะทำงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาลิงจังหวัดลพบุรี ส่วนราชการและภาคประชาชน ได้ร่วมในพิธีบวงสรวงเพื่อขออนุญาตเจ้าพ่อพระกาฬ ในการดำเนินการโครงการแก้ไขปัญหาลิงลพบุรี และเพื่อลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จากการรบกวนของลิง ตามวิสัยทัศน์ประชาชนสุขใจลิงปลอดภัยอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน โดยได้รับเกียรติจากคุณอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธี